สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำเสนออีกหนึ่งเมนูแซ่บๆ ที่กินแล้วเข้ากันดีค่ะ นั่นก็คือตำบักถั่วเผ็ดๆ แล้วก็ไข่ต้มยางบักตูมค่ะ ตำบักถั่วรสชาติเผ็ดแซ่บนัวค่ะ ไข่ต้มยางบักตูมเยิ้มๆ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บลืมอิ่มเลยล่ะค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่แนะนำเลยนะคะ